ทดสอบสัญญาณว16มีเพิ่มเติมหรือไม่เปลี่ยน ฟาริมาใดเปลี่ยน อัลฟาริมาใดเปลี่ยน ฟาริมา620ว1ว16เปลี่ยน
งาม
ว10ซอยวัดกู้ว16 4สุรว16 4ว61 3สถานีสุดท้ายเปลี่ยนกิจ73ว1ว16เปลี่ยน ข้อกิจ73ว1ว16เปลี่ยน
อืม
สาวัดสะพานสูงชัยพฤกษ์ว16 4สุรว16 4ว61 2สถานีสุดท้ายเปลี่ยน